สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเข้าสวนนะคะ มาดูมะละกอค่ะวันนี้มีออเดอร์นะคะ สั่งมะละกอดิบนะคะ ขายอยู่หน้าสวนโล 15 บาทนะคะ ตอนนี้ค่ะ พอดีร้านส้มตำโทรมาสั่งนะคะ 15 โลค่ะ วันนี้ก็เลยมาเดินดูว่าจะได้ถึงไหม 15 โลนะคะ เพราะว่าปลูกแค่ 10 ต้นนะคะ 10 หลุมนะคะ เขาบอกว่าเป็นมะละกอแก้วกลางดงนะคะ แต่ว่าลูกมันก็ เวลาเป็นลูกมามันจะออกแตกต่างกันเลยไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วมันลูกยาวหรือลูกสั้นนะคะ หรือว่ามันพันธุ์มันอาจจะปนกันมานะคะ แต่ว่าลองเอาไปตำแล้วมันก็กรอบหวานนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้ก็ดกนะคะ 10 ต้นนี่อาทิตย์หนึ่งก็เก็บได้ครั้งหนึ่งค่ะ ครั้งละ10 กว่าโลนะคะ ไม่ถึง 15 โลนะคะ อาทิตย์หนึ่งเก็บครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ก็เลยมาเก็บให้แม่ค้าร้านส้มตำนะคะ มีออเดอร์ 15 โลนะคะ ก็น่าจะได้เก็บแบบคละกันไปนะคะ ทั้งลูกยาวลูกสั้นนะคะ แต่รู้สึกว่าลูกยาวนี่มันจะมีน้ำหนักมันจะตันนะคะ รู้สึกว่าเนื้อมันจะเยอะ แต่ลูกสั้นก็หนักเหมือนกันนะคะ รสชาติก็กรอบเหมือนกันหวานนะคะ นี่ค่ะมะละกอช่วงนี้ก็จะเริ่มได้เก็บบ่อยขึ้นนะคะ อีกหนึ่งรายได้ของสวนตายายนะคะ ก็จะมีทั้งลูกสวยแล้วก็ลูกไม่สวยนะคะ ค่ะ และยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็พามาชมในสวนมะละกอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ